เอาละครับ จะพามาเบิ่งนะครับ การเฮ็ดอาหารคือเก่านะครับผมจดเอาเด้อสูตรนะเอออันนี้แซ่บแน่นอนนะครับ อันดับแรกเขาก็สิเอา อีหยังนี่ น้ำตาลหรือ น้ำตาลหรือเฉาก๊วยนี่หรือจังได เออเอามา เอามาเอามาละลายก่อนนะครับเอามาละลายใส่กระทะนะครับใส่หม้อไว้เลยนะครับต้องใส่กระทะอย่างเดียวนะครับผมเอา พอละลายเป็นน้ำดำๆปี้ๆแบบนี้แล้วเราก็มาผักเราก็เทกล่องนะครับเทกล่องพันผ้าขาวบางนะครับ ผมเทกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาสลิงนะครับ ผมสลิงดูดขึ้นมาแล้วก็มาขีดใส่ถุง เอา เออแล้วก็มาเออเอาเอามาใส่ถุง เออ ดูดขีดใส่ถุงแบบนี้แล้วนะครับ ผม เอาขีดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเขาก็เอา โอ้เอามาล้างน้ำเออเอา โอ้ป่านมันกินทั้งนอกเนาะเออเอา บัดนี้เขาก็สิเอามาเรียงใส่กระถาดนะครับ ผมเอาเรียงใส่กระถาดแบบนี้นะครับเรียงใส่กระถาดเรียบร้อยเขาก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ผมจากนั้นเราก็จะมาทำอะไรนี่ เออเอาพริกมาเลี่ยงแล้วก็ไข่ตั้งไว้ตรงกลางแล้วก็เทน้ำน้ำมันลงไปนะครับ ทอดบักพริกนะครับ ผมโอ้ทอดบักพริกแบบวิธีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเออ เออแล้วก็ตักบักพริกขึ้นมาแล้วก็เอามาต้มนะครับโอ้ย บ่ทอดก็บ่ได้เนาะเออ จากนั้นเราก็จะมาทำอะไรเนี่ยปอกกระเทียมนะครับ ผมปอกกระเทียมไว้นะครับ ระหว่างที่เรารอวัตถุดิบของเราให้มันแข็งตัวอยู่นะครับ ผมเราก็มาปอกกระเทียมไว้นะครับ ผมเออเป็นเครื่องปอกกระเทียมรุ่นใหม่นะครับ ผมโบคือดีเนาะ จากนั้นพอปอกเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาต้มอีกกับบักพริกนะครับ ผมเออเอาต้มกับบักพริกเฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียวอย่างน้อยนี่ เราก็มาตักใส่กระชอนเอากระชอนตักขึ้นมานะครับ เอามาบดนะครับ ผมเออ เออ เอามาบดแล้วก็ใส่น้ำนะครับ ผม จากนั้น หลังจากที่อันนี้เราได้ที่เราก็มาโอ้ยเนาะแต่จะสีใส่ถุงเฮ็ดหยังแหละเนาะเออเออแล้วก็บีบออก ไม่งั้นเวลาไปล้างแล้วมันก็บ่ได้กินคือเก่านะครับเออบัดนี้เขาก็มา ใส่มะขามเปียกลงไปแล้วก็ใส่เอียงไปโอ้โหแล้วก็มาข้นเป็นเป็นก็คือเออแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงนะครับ ผม อืมคนๆให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็มาเทใส่โอ้ยแล้วก็มาเทใส่กวางผ้าขาวบางเหมือนเดิมนะครับโอ้ยเอาแต่ใส่เฮียงไอ้เครื่องปรุงมันหัน เออ เอาบัดนี้ เราก็จะมาทำอะไรนี่ เอาเทน้ำมันลงไปจังหน่อยเพื่อไม่ให้ติดนะครับ แล้วก็เทเครื่องปรุงลงไปนะครับ ผมนัวลงไปน้ำตาลลงไปนะครับ ผมเออขยำขยำใส่แป้งลงไปนะครับ ใส่แป้งลงไปแบบนี้เราก็ขยำขยำขยำอีกเด้อเออ เอาขยำได้ที่แล้วนะครับ ขยำพอได้ได้ที่เหนียวเหนียวแล้วก็เอามาปั้นนะครับ ผมเอามาปั้นเป็นกลมๆใส่กับแป้งนะครับ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คลุกกับแป้งแบบนี้นะครับ แล้วก็กิ้ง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 นะครับอืมเอาเออกิ้งตกหุ่นละพอดีละเอาเออ เอออันแล้ว แล้วก็ทำเป็นรูใส่ไข่ลงไปนะครับ ผมใส่ไข่ อันนี้จะเป็นไส้ไข่ด้วยนี่เออไส้ไข่อย่างดีนะครับ ผม เอา แล้วก็ ต้มนะครับ ต้มแบบนี้นะครับ ผม มันขนมอีหยังเนาะบาดนี้เนาะเออใส่กะละมังเขียวละบาดนี้เออ แล้วก็โอ้แล้วก็เอามาทอดอีกทีนึงนะครับโอ้มาหลายขั้นตอนแต่เนาะอีเมียเอ้ยเออ มันสิได้กินง่ายบ่เนาะนี่เอา